เว็บพนันอันดับต้นๆของไทย ยูฟ่าเบ็ท หนึ่งหกแปด เอ็กซ์ ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจ มาพร้อมบริการ แทงบอลออนไลน์ คาสิโนออนไลน์ บาคาร่าออนไลน์ และอื่นๆอีกมากมาย แอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท ยูฟ่าเบ็ท หนึ่งหกแปดแปด เอ็กซ์ หรือกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย
กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเฮียบอสเรมโบอีกแล้ววันนี้เรามาเล่นเกมขุดเหมืองดีกว่าผมจะมาซื้อ future ครับผมในราคา bet อยู่ไม่เอาดีกว่าเอายี่สิบบาทดีกว่าเพราะเราจะได้มีทุนในการกดต่อครับผม มา ผมมีตอนแรกผมมีอยู่ สี่พัน กว่าบาท มาครับผม กี่ตัวครับผมโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผมสวยงาม สวยงามครับผมเจ็ดตัว มาครับมา ขุดเหมืองครับผมเจ็ดตัว อือหือ เฮ้ยเอาหน่อยดิเฮ้ยตัว K มาครับสวยงาม สวยงามเปลี่ยนเป็นตัว J ครับ คูณสามเข้าไปแล้ว อือหือได้อะไรได้ชิปใช่ไหม มา ตัว Q ครับผม เลขสิบสวยงามครับผม โทรศัพท์ดีกว่าขอเฮ้ยมาครับผมบิตคอยเข้าครับผม ปึ๊บมา โทรศัพท์มาครับผมตัว Q นี่ตัว Q เลขสิบมาครับผมคูณแปดเข้าไปแล้ว วางไงตัว J ตัว J มาอีกมีอีกหรือเปล่าหมดแล้วมาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผม อือหือโทรศัพท์สวยงามครับผมสามร้อยหกสิบ คูณสิบเอ็ดเข้าไปแล้วมาตัว Q คูณสิบสองเข้าไปแล้วเฮ้ยปึ๊บมาเปลี่ยนเป็นเหรียญเปลี่ยนเป็นเหรียญเลขสิบแตกครับผมสามร้อยแปดสิบสี่บาท สวยงามครับตัว J ลงมา หมดแล้วครับผมรางวัลก้อนโตเก้าร้อย สิบบาทนี่ รางวัลเมกะครับผมเก้าร้อยสิบบาท มาครับผมเหลือตั้งเก้ารอบ แปด เอ้ยไม่โดนเลยวะไอ้สีเขียวๆอ่ะ ชิปสีเขียวๆมาครับมาครับผม เท่าไหร่ สามร้อยหกสิบนี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองครับผมเป็นรางวัลก้อนโตไปดิ ใครอยากเล่นเกมแบบนี้นะครับผมแอดเข้าไปที่ ยูฟ่าเบ็ท หนึ่งหกแปดแปด เอ็กซ์ นะครับผมมีเกมมากมายให้ท่านผู้ชมได้เลือกเล่นเลยครับผม มีทั้งบาคาร่าแทงบอลแทงไก่ แทงมวยเออสล็อตก็มีครับผมยิงปลาก็มีครับผม อย่าลืมเข้าไปเล่นครับอืมสวยงามครับผมหกร้อยสิบสองบาทเนี่ย เฮ้ยมาต่อครับผมเปลี่ยนเป็นเหรียญเปลี่ยนเป็นเหรียญปุ๊บสวยงาม มา ร้อยเฮ้ยเปลี่ยนเป็นเหรียญอีกครับผมข้างๆข้างๆได้อะไร มาเลขสิบกับตัว J พันห้าครับผม สวยงาม สี่ พันสองร้อย เท่าไหร่ สองพันสามร้อย อันนั้นมันเป็นตัวเลขเงินรวมไง เออ หรือเราไปดูตรงนั้นไง เมื่อกี้ ลืมลืม มาครับผม คูณสิบสองเข้าไปแล้ว สุดท้ายมา สี่พันสี่ร้อยห้าสิบแปด เห็นไหม สี่พัน เนี่ย คือเงินรวมที่เมื่อกี้ มา เรามาซื้อฟิวเจอร์ในราคา ยี่สิบบาทเหมือนเดิม เมื่อกี้ลองดูไง เอ้ย จะดีไหม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวครับผม สวยงาม สิบสอง บาท เอ้ย ไม่ใช่ สิบสอง บาทดิ สิบสอง ครั้ง อื้อหือ มาครับ ชิปม่วงก็มา เอ๊ะ โทรศัพท์สิ เอ้ย ชิปม่วงอะไรล่ะ เฮ้ย มาครับ สีเขียวเข้าครับผม อือหือ มาตัว เอ กับชิปเขียว ว่าไงเอ่ย เหลือหกครั้งแล้ว เกลือหรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกนะว่ารอบนี้เกลือ เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ นี่ โทรศัพท์เข้า แน่ เข้ารอบเดียว ผมว่า เอ้ย ร้อยกับสิบบาท นึกว่าจะแตกแบบหนักๆ เฮ้ย นึก นึกว่าจะแตกหนัก แตกนิดเดียวเองครับผม แล้วรอบสุดท้ายแล้ว เหลือรอบสุดท้ายแล้ว เอาหน่อยดิเฮ้ย มาคอมโบหนักๆหน่อย คอมโบหนักๆหน่อย อือหือ ไม่ได้เลยครับผม เสียเงินฟรีๆ พันห้า มากดเองแม่งเลยดีกว่า ปึ๊บ มา ตัวคิวสวยงาม ปึ๊บ ปึ๊บ แตกเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบหกบาท สามสิบสามบาท เปลี่ยนเป็นเหรียญ อืม สวยงาม ได้อะไรเอ่ย ได้เหรียญชิป ปึ๊บ มาตัวคิวต่อสวยงามครับผม ปึ๊บ หมดแล้ว สามร้อยแปดสิบเอ็ดบาท ปึ๊บ ตัว J มา ตัว J มาเลขสิบ เลขสิบไม่มาครับผม อือหือ เปลี่ยนเป็นอะไร อือหือ มาครับ มาครับ ขอแต่งหนักๆเลยครับผม ขอแต่งหนักๆหน่อย มาขุดขุดขุด หกสิบบาทครับผม สิบบาท เอ้ย เลขสิบก็มา ตัว Q ก็มา อะไรอีก ตัว J มาสวยมา เอาให้หมดทุกตัวเลย ตัว K นี่ เหลืออะไร เหลือตัว A เออ ตัว A ไม่มาครับผม ปึ๊บ นี่เลขสิบกับตัว Q สวยงาม หกสิบบาทครับผม ปึ๊บ แตกนี่ คอมโบคอมจอยเข้าไป เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นเหรียญนี่ไง ร้อยสี่สิบบาทเข้าไปแล้ว มีอีกหรือเปล่า ไม่มีครับผม มากดต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ มา แตกอีกแล้ว ปึ๊บ หนึ่งชิปเขียวมาครับผม เปลี่ยนเป็นเหรียญอีกแล้วครับผม อื้อหือ เกมนี้มันดีจริงๆครับผม ได้ข้างๆด้วย สองร้อยสี่สิบบาท อือหือ แตกหนักครับผมดู บทจะมาก็มาครับผม ปึ๊บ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  เหรียญแตกอีกแล้ว ยี่สิบห้าบาท เอ๊ะก็ถือว่าได้ไงยี่สิบห้าบาทเปรียบปรับเบ็ดไปสองร้อยแล้วครับผม มา ปึ๊บปึ๊บ ชิปเขียวมาครับผมสวยงามว่าไงมาชิปม่วงเปลี่ยนเป็นอะไรตัว A ตัว A ไม่มาครับตัว Q มาแทน เฮ้อ เอาหน่อยดิเฮ้ยแตกสามร้อยเข้าไปดิ แตกสามร้อยเข้าไปดิ สวยงาม ไม่ไม่น่ามาเลยไม่มีอะไรมาเลยครับผมดู เฮ้ยหน้าอย่างสวยเมื่อกี้ เลขสิบสวยงามครับตัว Q ตัว Q ได้ สองแถวไปดิได้อะไร พันแปดครับผม พันแปดจะสองพันไหมสองพันไหมไม่มาครับผมพันเก้าครับ พันเก้าสามสิบนี่ ไม่รางวัลก้อนโตโชว์หน่อยเฮ้ย ได้ตั้งพันเก้าเลยนะเฮ้ย ร่วงไหมเนี่ยคลิปนี้ สี่พันแล้ว เท่าเดิมแล้วนะเนี่ย ปึ๊บปึ้งเปลี่ยนเป็นเหรียญครับผมสวยงาม ได้อะไรอื้อหือสี่พันเก้าครับผมอยู่ดีๆก็ได้ ได้ตังค์ใช้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ห้าพันสามร้อยสามสิบบาทงามๆครับผม เฮ้ยพอแล้วมั้งครับผม โอเคครับผมใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผมบ๊ายบายครับ